ปงผ่านไป ฟลอเรียนเวียตผ่านไป คนที่สามกำลังจะมาค่ะทุกคน หลังจากเมื่อเราๆวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีข่าวออกมานะคะว่าทางด้านของมิลอสเคอร์เคสเดินทางมาที่ลิเวอร์พูลเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับหงแดงลิเวอร์พูลและเมื่อวันที่ผ่านมาก็มีรถตู้สี grey วิ่งเล่นแถวอ่า แอคซ่าเทรนนิ่งนะคะ อันนี้ตามข่าวรายงานเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาว่ามิลอสเคอร์เคสตรวจร่างกายกับหงแดงลิเวอร์พูลเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ รวมถึงการถ่าย พี อาร์ ต่างๆนานาก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเช่นกัน ตอนนี้เหลือเพียงแค่การรอเวลาในการเปิดตัวอย่างทางการเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดภายในวันพรุ่งนี้หรือดีไม่ดีก็วันนี้นะ น่าจะมีการเปิดตัวออกมาให้กับแฟนๆได้ทราบนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากมิลอสเคอร์เคสที่เข้ารับการตรวจร่างกายแล้วคาดว่าพ่อของมิลอสเคอร์เคสอาจจะต้องเข้ารับการตรวจร่างกายด้วยนะ คนอะไรก็ไม่รู้คือดีดมากๆนะคะ สโมสรยังไม่เปิดคือพ่อพร้อมจะเปิดให้อย่างเดียวคือพ่อเป็นคนที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะคะ ที่เหลือก็รอเพียงแค่การเปิดตัวอย่างทางการแค่นั้นจากสโมสรลิเวอร์พูลนะคะ ส่วนค่าตัวค่ะทุกสื่อรายงานตรงกันนะคะว่าอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์นะคะ เป็นตัวเลขที่เรียกได้ว่าไม่ได้ไม่ได้แพงเกินไปสำหรับนักเตะชาวฮังการีคนนี้นะคะ หลังจากที่ลิเวอร์พูลเสริมทัพ สาม คน หลายๆคนอาจจะมีความกังวลในเรื่องของ financial fair play บอกเลยนะคะว่าตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจอะไรไปเลยนะคะ เพราะว่าลิเวอร์พูลยังมีงบประมาณในการเสริมทัพได้อีกราวสองร้อยล้านปอนด์โดยที่ไม่ผิดกฎ financial fair play เลยนะคะ คนต่อไปอาจจะเป็นทางด้านของมาร์เกฮีก็ได้นะคะ เพราะว่านักเตะก็ชัดเจนมากๆว่าฉันพร้อมย้ายทีมนะ สโมสรปล่อยฉันได้หรือยัง แต่เพียงแค่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะมองว่าตัวเลขที่อ่าคริสตัลพาเลซตั้งไว้ ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาปีนึงเนี่ย มันอาจจะแพงเกินไปนะคะ เพราะลิเวอร์พูลตั้งงบประมาณตั้งค่าตัวของนักเตะรายนี้ไว้อยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งจริงๆนะไปไปมาๆติ๊กว่าดีลนี้มีความเป็นได้ว่าอาจจะจบไม่เกิน สามสิบห้า สามสิบหก ล้านปอนด์ มีความเป็นไปได้มากๆนะคะ เพราะว่ายังไงซะ ทางด้านของคริสตัลพาเลซก็ต้องพยายามปล่อยนักเตะรายนี้อยู่แล้วภายในหนึ่งปีเนี่ยถ้าไม่ปล่อยซัมเมอร์นี้ตลาดรอบหน้าคุณก็ต้องปล่อยถ้าตลาดรอบหน้าคุณไม่ปล่อยนั่นเท่ากับว่าคุณจะเสียมาร์เกฮีไปแบบฟรีๆโดยที่ไม่ได้เงินแม้แต่ซังแดงเดียวนะคะทีนี้หลายๆคนก็ย้อนกลับมานิดนึงนะคะหลายๆคนจะมีความสงสัยว่าอ้าวติ๊กมันจะไม่ผิดกฎ Financial Fair Play ได้ยังไงในเมื่อเราเสริมทัพไปเยอะมากฟิมปงเอยอะ ฟอร์เรนเวียตตั้ง ร้อยสิบหก ล้าน ถ้าบอกว่ามิลอสเคอร์เคสอีก สี่สิบ ล้านอุ้ยเราใช้เงินไปเยอะแล้วนะ เราใช้เงินไปร้อยกว่าล้านแล้วนะ มันจะไม่ผิดกฎได้ยังไง ซึ่งต้องบอกว่าในตลาดที่ผ่านมานะคะ ในฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เสริมทัพอะไรมากมาย ด้วยความคือกฎ Financial Fair Play ทุกคน เวลาการเสริมทัพสมมุติว่าอย่างทางด้านของฟลอเรนเวียตเนี่ยซื้อเข้ามา หนึ่งร้อยสิบหก ล้านก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่า ลิเวอร์พูลจะต้องแบบในหน้าบัญชีอ่ะลิเวอร์พูลจะต้องแบบอุ้ยจ่ายให้กับทางด้านของอดีตต้นสังกัดนะคะเรเวอร์คูเซนเนี่ยอย่าอยู่ที่ ร้อยสิบหก ปอนด์เอ้ยร้อยสิบหก ล้านปอนด์เลยนะคะ ความเป็นจริงแล้วตรงนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเวลาที่กฎ Financial Fair Play เขานับหรือตามหน้าบัญชี เขาจะเอาจำนวนปีที่เซ็น ซึ่งพรีเมียร์ลีกให้เซ็นสูงสุดได้คุณจะเซ็นกี่ปีก็ได้แต่กฎ Financial Fair Play คุณสามารถเอามาหารได้แค่ ห้า ปี อันนี้คือสูงสุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะอย่างฟลอเรนเวียตหนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ใช่ไหมก็เอา ห้า ปีนี่แหละไปหาร ร้อยสิบหก ล้านปอนด์ก็ let's say ไปอ่ะ ปีตกปีละ ยี่สิบสาม ล้าน อันนี้ตามหน้าบัญชีนะ อย่างทางด้านของมิลอสเคอร์เคสอ่ะสี่สิบ ล้านหารห้าไปสี่สมมติว่าเซ็น ห้า ปี นะคะ ก็จะอยู่ที่ปีละ แปด ล้านปอนด์ที่ลิเวอร์พูลตามหน้าบัญชีที่ทำจ่ายอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างฟิมปงอะไรอย่างเงี้ยเออ มันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลนะคะ ไม่ผิดกฎ Financial Fair Play ด้วยความคือที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งมากเท่าไหร่นะ เวลาช้อปปิ้งเราก็ช้อปปิ้งแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นแล้วมันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย มีงบประมาณในการเสริมทัพอีก สองร้อย ล้านโดยที่ ไม่ผิดกฎ Financial Fair Play เลยนะคะบอกเลยนะคะว่าทีมเราเนี่ยคือบริหารงานแบบนักธุรกิจจริงๆนะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้บริหารเรื่อยๆ หลายๆคนอาจจะมีการตั้งการตั้งคำถามว่า อ้าวพี่ติ๊กเราเมื่อก่อนน่ะตอนที่เชลซีเขาเสริมทัพเขาซื้อคนนั้นคนนี้เข้ามาทำไมเขาก็เขาถึงเอา แปด ปีไปหารได้ล่ะ อ่าเพราะว่านี่คือโมเดลนะคะ ต้องบอกว่าเชลซีนะคะในยุคของท็อดเนี่ยคือโมเดลที่ ทางด้านของ Financial Fair Play มีช่องว่าง เพราะว่าตอนแรกนะคะ เขาไม่ได้กำหนดนะคะ ทางด้านของ Premier League เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดว่าจะต้องอ่าจะต้องอ่าสูงสุดได้กี่ปีนะคะ มันก็เลยทำให้เชลซีที่เขาเขาก็เลยเสริมทัพได้เยอะโดยที่ไม่ผิดกฎ Financial Fair Play นะคะ เพราะว่าเขาเลือกที่จะเซ็นสัญญา ทุกคนดูย้อนดูเลยนะคะว่า ในยุคของท็อดโบลี่ ท็อดโบลี่จะเซ็นยาวไว้เลยค่ะ คือ แปด ปีนะคะ แล้วก็นั่นแหละมันเอา แปด ปีมาหาร สมมติว่าเขาซื้อ หนึ่งร้อย ล้าน เซ็นคนนี้เข้ามา หนึ่งร้อย ล้าน หรือไกเซโดเข้ามา หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์เขาเอา แปด ปีไปหารทำไมเขาถึงเอา แปด ปีไปหาร เพราะว่าเขาเห็นเขาเห็นช่องโหว่ ของกฎ Financial Fair Play นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเป็นจุดที่ทางด้านของพรีเมียร์ลีกก็เลยเอากฎเข้ามาซ้อนอีกทีหนึ่ง เพราะว่าพวกเขาเองอาจจะนึกไม่ถึงหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ด้วยความคือพวกเนี้ย เวลาที่ยิ่งเป็นนักธุรกิจ เขามีนักบัญชีระดับหัวกะทิ มีนักกฎหมายระดับหัวกะทิอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยเห็นเรื่องของช่องโหว่ กลายเป็นว่าพรีเมียร์ลีกต้องเอากฎเข้ามาซ้อนอีก กลายว่าอะตั้งเลยตั้งกฎมาเลยกฎ Financial Fair Play มาเลยว่า คุณจะเซ็นกี่ปีก็ได้ คุณจะเซ็นแปดปีสิบปีก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือ you จะสามารถหารได้สูงสุดแค่ห้าปีเท่านั้น อันนี้คือทางด้านของพรีเมียร์ลีกเขาก็ได้เอาเข้ามาซ้อนอีกทีหนึ่งนะคะ นั่นก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยอะยังไม่ผิดกฎนะคะ ด้วยความคือที่ผ่านมาเราช้อปปิ้งได้แบบน่ารัก มีตลาดรอบนี้แหละเราช้อปปิ้งเยอะ เศรษฐีหน้าใหม่ แฟนๆต้องยอมนะคะ